สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic จาก Maxxma ครับ นี่ครับ ดีจริงบอกต่อครับ อันดับหนึ่งนะครับ ฟิล์มที่เราขายดีที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นฟิล์ม Nano Carbon Ceramic ครับ เทคโนโลยีนาโนให้ความละเอียดสูงครับ มองคมชัดนะครับ ทัศนวิสัยไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เบลอไม่เป็นผื่นนะครับ ทึบแสงด้วยคาร์บอนลดความร้อนด้วยเซรามิกครับสำหรับคันนี้เลือกใช้เป็นรอบคันนะครับ บี พี สองสิบ ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับ นี่ฮะดูครับงานสวยๆแบบนี้เลยครับ ติดตั้งเข้าไปแล้วเหมาะกับรถสีขาวจริงๆครับ รถสีขาวนี่ใส่แล้วดูตัดกันเลยนะครับ นี่ฮะข้างหลังก็กำลังติดอีกคันนึงนะครับ นั่นเป็น Isuzu D-Max นะครับ All New นี่ครับ เราเห็นด้านนอกนะครับ มืดอย่างนี้เลยนะครับ นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนครับ ให้ความคมชัดทุกทัศนวิสัยนะฮะนี่ครับ สวยๆครับใน Mitsubishi Pajero ยิ่งรถสีขาวนี่ดูสวยมากครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันหน่อยครับว่า ด้านในยังคงความชัดไหมครับ นี่ฮะบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บี พี สามสิบห้า ครับ Black Panther นะครับ บานข้าง บี พี สองสิบ ครับ เราจะเห็นว่านะครับทัศนวิสัยดีมากๆครับ ไม่มืดนะฮะ เดี๋ยวมาดูบางคนว่า เอ๊ะไม่มืดด้านในแล้วจะกันความร้อนได้ขนาดไหน มาดูนะฮะ เรา test ด้วยเครื่อง test ฟิล์มนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง test ฟิล์มจากค่ายนะครับ Maxxma เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ขยับให้เห็นสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะแสงส่องผ่าน สิบแปด นะครับ ค่ารังสี ยู วี นะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดแปด นะครับ ลดความร้อนรวม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ครับ กันความร้อนระดับ เก้าสิบเอ็ด นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ แค่ แปดสิบ กว่านี่ก็โอ้โห สุดยอดแล้วฮะสำหรับคันนี้ติดตั้งเข้าไปแล้วสวยงามมากครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ สนใจที่จะติดตั้งฟิล์ม Nano Carbon Ceramic นะครับ แบบนี้นอกมืดในสว่างมองทางชัดเจนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube นะฮะหรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้น่าลาไปก่อนนะฮะ เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ